ว่า
เจ้าอยู่ไส
เอากระยุเออปล่อยเสีย
ข่อยขอไปเจ็บได้วะดิ
เอามึงมาเมีย
Can I get a hi?
คลิปนี้ก็อยู่ไดโนเจ็ตขอนแก่นอูป้อคาร์บอนนะครับหลังจากที่คลิปก่อนนะครับผมได้ลงว่า วันนี้ เราจะมา test รถกันอีกทีหนึ่งผมกำลัง search หาตัวขับ เฟ้นหาตัวขับอยู่นี่ครับผมข้างหลังผม
ไม่เจ้าคน
เอาเฮ้ย ตัวขับไปใช่เนี่ย
ย่าน
โอ้ยานเตี่ย ไม่มีมาเลยครับผม ก็บอกแล้วว่าใครก็ได้ครับผม ใครก็ได้น้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้ ลงไว้แล้วว่าพรุ่งนี้ก็คือหมายถึงวันนี้ 4 โมงเย็น ไม่มีใครมาครับผม ได้ยินเสียงไหม นั่นแหละ เงียบกริบ ไม่มีครับผมกูก็เลยต้องเอาเองอ่ะต้องออกเองอ่ะแต่วันนี้ผมเตรียมตัวมาให้แล้วนะครับผมนะวันนี้เป็นน้องเฉาก๊วยเวอร์ชันโครงไก่เต็มระบบนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับเปลี่ยนอะไรไปบ้างเติมอะไรไปบ้างแล้วก็ถอดอะไรไปบ้างนะฮะก็เริ่มจากชุดเฟรมนะฮะ ถอดออกเรียบร้อยนะครับเป็นโครงไก่เต็มระบบอย่างที่ว่าไปน้ำมัน E85 เติมเต็มถังเพื่อ น้องๆที่จะมาออกตัวแต่แม่งไม่มีใครมา เดี๋ยวจะหาว่ากูขี้โม้นะครับ น้ำยาดีนะครับเงาจัดเลย เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีสเปรย์ออกมาครับของลูกพี่ผมเอง เต็มถัง โอเค นี่คือเตรียมมาให้แล้วนะครับล้างรถมาให้แล้วมึงดูหัวเครื่องเดี๋ยวทุกคน ใสกิ๊กอ่ะ เนี่ยดูดิ สะอาดทุกหม่องอ่ะเอี่ยมอ่องอรไทยอ่ะว่าฝั่งขวาชัดแล้วใช่ไหม
ร้านผมไม่มีกาวแดงครับกาวฟ้า
แล้ว เอากาฟ้าเหรออุ้ยสุดยอดเลยอ่ะน้องๆกาวฟ้าครับผมกาวแดงใครใช้วะ
ไม่รู้
ไม่มีนะ
ไม่มี
เขาใช้กาวฟ้ากันหมดเนี่ย
ไม่
โอ้ตายแล้ว กาวที่ดีคือกาว
ก้าวตาช้าง
ฟ้า เอาอะไรวะมาแต่ไหนวะดูฝั่งซ้ายดูฝั่งซ้าย เป็นไหนครับอันนี้เป็นน้ำยาที่ ผม ไปเจอสูตรมาแล้วผสมกันเองนะครับนะนี่นะฮะ
อ๋อ
ขาวผ่องเลยนะครับนะ
กาวผมทานิดเดียวนะครับแลบสวยครับไม่เยอะครับ
<laughs> คิงวะเนี่ย อันนี้คิงวะเนี่ย
ขิงขิงใครก็บอกว่าทานิดเดียวมันก็อยู่
อ๋อ โอเคอันนี้สาระใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอเค นี่นะครับวันนี้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เรื่องเบาะนะครับตอนแรกผมก็จะมีตัวนี้ค้ำไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเวลาตอนใส่เฟรมเนี่ย มันจะได้ไม่กดแล้วก็บีบเฟรมจนหักแต่ว่ามันหักไปแล้วแหละกูก็เพิ่งคิดได้เนี่ยนะครับ สภาพเอาทิ้งไป นะนี่นะครับไม่ได้ใช้แล้ว
มัน ซ่อมไม่ได้เหรอฟอน ซ่อมไม่ได้เหรอ
ซ่อมไม่ได้ ซ่อมไม่ได้ครับ ซื้อใหม่อย่างเดียวครับ ดูรวยดีนะ
มันพังหมดแล้วฟอน
นี่อย่างวะ
เอา
ว่าจะใส่วะ ว่าอะไรใส่วะ อันนี้ก็ถอดออกนะครับ เพื่อที่จะให้ ดูต่ำลงนะครับ แต่ข้างหลังเราก็ยังเอาประคองเบาะไว้อยู่นะครับนะ นี่นะครับ ทรงมันจะได้ดูสวยๆนะครับนี่มันจะได้ดิ้นน้อยๆนะครับนี่เห็นไหม มันก็จะมียวบตรงกลางนะครับเพราะตรงกลางไม่มีอะไรรองเดี๋ยวผมจะทำใหม่นะครับ ผมก็จะคาดกลางตรงนี้เลย เวลาใส่เฟรมมันจะได้ใส่สะดวกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับต้นแบบไปก่อนนะโอเค มาดูเรื่องท่อกันหน่อยนะครับ วันนี้เราใส่ท่อดอม Racing มานะครับดอมินิกโทเรโตนะครับ จุกยาว 8 เมตรเป็นไง นี่ เอามาเพื่อพวกนายทุกคนนะครับ แต่ทุกคนก็ไม่เห็นมีใครมานะครับ ไม่มีใครโผล่หัวมาเลยนะครับ มันกลัวเรื่องไงว่ามันไม่ใช่รถเชงแบบเต็มระบบเนี่ยมันรถขี่เล่นนะเนี่ยไม่มีใครกล้ามาเหรออุ้ยอ่อนจังเลยว่า
57ชัก3ครับน้องๆ
110โครงไก่57ชัก 3เป็นไงสุดไหมล่ะผู้ใดโทรมายังดีวะ
เยโด
วางไหน ฮัลโหล
รถไอ้
ว่า
เจ้าอยู่ใส่
เอากระยุพอไอเสีย กระยุมองว่านี่ดิคือมา
ข่อยขอไปเจ็บได้วะดิ
เอามึงมาเมีย
เอากำลังไปกำลังไป
มึงอยู่ไสก่อนตอนนี้มึงอยู่ไส
ใกล้ฮอดแล้วไอ้ใกล้ฮอดขอนแก่นแล้วดิ
มึงอยู่ไสตอนนี้มึงอยู่ไส
ผมอยู่ บ้านฝางครับ
เอาดีๆเอาดีๆกูว่าถ่ายเด้
อยู่หนองเรือไอ้
โอ้ ก็สิมาหอดคำพอดีมึงขี่รถยังมา
วางซ้ายมัน
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้ตายแล้ว บ่ท่านดอกอยู่หนองเรือพนา
โอ้ก็เจอผมขั้นเนี่ย
บ่ท่านดอกคำพอดีกูบ่ถ่ายดอก ก็บอกแล้วไงว่า4 โมง
โอเคครับ
เอาดีๆตอนนี้อยู่ไส
ผมอยู่หนองเรือครับ
ขี่มอไซค์มามันบ่
แม่นผมที่ป้าไปดิ
ผู้เดียวมันบ่หรือว่าอัดสองมา
แม่นครับแม่นครับแม่น
เอากูให้เวลามึง20 นาทีมึงต้องมาหอดอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงเนี่ยไอ้ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง5:30หมดอ่ะก็สิมาหอด เอาจีร่องถาเบิ่งอ๋อครับว่ามาแล้วมึงกูประจานมึงในคลิปเลยเอา
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคมาเด้อเดี๋ยวปักหมุดให้
ครับผม
โอเคโอเคทำนี่ละ เฮากระถามมันก่อนอ๋อมันมีหนึ่งสายโทรเข้ามานะครับไม่รู้ว่าใครนะครับเดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน
Okay.
เดี๋ยวรอก่อนมันบอกว่าครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกูจะนั่งรอมันถ้ามันไม่มานะกูจะประกาศเลยว่ามันเป็นใครแล้วกูจะประจานมันนะครับว่าอันนี้มันบอกว่าจะมาแต่มันไม่มานะครับเดี๋ยวคอยดูหน้ามันนะครับนะโอเค รอแป๊บ โอเคหลังจากที่เรารอมาครึ่งชั่วโมง ไม่เห็นหัวมันนะฮะมันคือไอ้ฟิล์มนกกระทานะครับผม ของดีจากอิสราเอลลูกกระสุนล้อมเหลวนะ มันไม่มาเพราะฉะนั้น เราก็จะซ้อมออกตัวพี่ๆการออกตัวที่ดีต้องออกยังไงวะ
ออกให้ได้เลย
<laughs> นี่คือการแนะนำใช่ไหมเนี่ย โอ้ตายแล้วก็ตอนแรกที่เราออกไปคลิปก่อนนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันออกดีหรือไม่ดีคลิปนี้ก็เลยอยากให้คอมเมนต์นะครับว่าวันนี้ตอนนี้ ออกดีไหมหรือว่าต้องเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่าผมยังออกไม่ถูกอะไรยังไง คอมเมนต์แนะนำหน่อยนะครับนะจะได้มาซ้อมออกอีกนะครับผมนะเพราะว่าที่โพสต์ไปมันไม่มีใครมาเราก็เลยต้องออกเองนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป เริ่มกันเลย กับ เฉาก๊วยโคไก่เต็มระบบจุกยาว8 เมตร สัก2 ดอกก็แล้วกัน
เอ๊ะเครื่องเงียบจังเลย
ยับเด้อยับเด้อ อันนี้ออกตัวแบบยังไม่ burn ยางนะก็แบบว่าเซิร์ฟดูก่อนนะครับเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับนะก็ รอให้ได้ตัวขี่ก่อนนะเราก็จะออกเต็มระบบแล้วก็ step ต่อไปอย่างที่บอกก็คือออกแบบมีสัญญาณนะครับตอนนี้ก็คือออกแบบไม่มีสัญญาณนะครับผมออกแบบรั่วๆกาวๆไปก่อนนะครับคลิปนี้นะเอาอีกสักรอบนึงนะครับก่อนจะปิดคลิปนะครับเพราะว่าเราเสียเวลารอไอ้นกกระทาเนี่ยมากี่นาทีนะพี่ เครื่องชั่วโมงไหมเหรอ เครื่องชั่วโมงมันบอกว่าเครื่องชั่วโมงที่มาหอดพี่จากน้องเรือมาหอดพี่มันใช้เวลาเครื่องชั่วโมงตอนนี้เกินเครื่องชั่วโมงแล้วนะมา ออกเองเลย อีกสักรอบอีกสักรอบ
<laughs> No, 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 no. <laughs>
พักเข่าอยู่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ลื่นนิดหน่อยครับเนี่ยดูรอย acting ล้วนๆไอ้ที่เบรกลื่นน่ะลื่นจริงแต่ล้มอ่ะล้ม acting นะฮะ เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาตัวขี่มาก่อนนะเดี๋ยวไปคุยกันตกลงกันเอาเป็นว่าใครอยากขี่ทักมามึงไม่ต้องบอกน้ำหนักว่าแล้วมึงไม่ต้องถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่ไม่ต้องบอกน้ำหนักตัวเองถ้ามึงอยากขี่มึงก็มาแค่นั้นจบเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครบทุกช่องทาง TikTok Facebook YouTube นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี แก้วตัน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 
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม 2.8 แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ดสติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขตฟรีไปเลยแผ่นแรก
แก้ว